สถานการณ์ไฟป่าและหมอกควันที่เกิดขึ้นกับประเทศไทยในแต่ละปี สืบเนื่องมาจากในช่วงหน้าแล้ง ตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเดือนเมษายนของทุกปี มักพบการเพิ่มสูงขึ้นของฝุ่นละอองในพื้นที่ภาคเหนือของประเทศไทย ส่งผลกระทบต่อความเสียหาย ชีวิต ทรัพย์สิน สุขภาพ ความเป็นอยู่ของประชาชน ตลอดจนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม อีกทั้งยังมีผลกระทบต่อเศรษฐกิจการท่องเที่ยวของประเทศไทย สาเหตุเนื่องมาจากความแห้งแล้ง ส่งผลให้เกิดการเพิ่มขึ้นของไฟป่า ทั้งในประเทศไทย ประเทศเพื่อนบ้าน ได้แก่ สาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมา สาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว และราชอาณาจักรกัมพูชา ประกอบกับช่วงเวลาดังกล่าว เกษตรกรจะทำการเผาเศษวัสดุ เพื่อเตรียมพื้นที่สำหรับทำการเกษตรในช่วงฤดูฝน สภาวะอากาศที่แห้งแล้งและนิ่ง ภูมิประเทศบางแห่งเป็นแอ่งกระทะ เช่น แอ่งแม่ฮ่องสอน แอ่งเชียงใหม่ แอ่งลำพูน เป็นต้น ปัจจัยที่ส่งผลให้สถานการณ์หมอกควัน ปี สองพันห้าร้อยสิบสาม รุนแรงมากขึ้น ปัจจัยสภาพอากาศ ซึ่งมีปรากฏการณ์เอลนิโญ ทำให้น้ำฝนต่ำกว่าปกติ ปัจจัยด้านการเผาและเชื้อเพลิงในพื้นที่ มีการฝ่าฝืนกฎหมาย ลักลอบจุดไฟเผาป่า และปัจจัยอื่น ความตื่นตระหนกของประชาชนนั้น สำหรับพื้นที่ที่มีความสำคัญ และเสี่ยงต่อการเกิดไฟป่า แบ่งออกเป็น สาม ระดับ จากจังหวัดที่มีพื้นที่ป่าไม้จำนวน สิบเจ็ด จังหวัด โดยจำแนกตามลักษณะเชื้อเพลิง ในแต่ละสภาพป่าดังนี้ หนึ่ง พื้นที่เสี่ยงต่อการเกิดไฟป่าสูง จำนวน สิบสี่ จังหวัด ได้แก่ จังหวัดเชียงใหม่ ลำพูน เชียงราย พะเยา แม่ฮ่องสอน ลำปาง แพร่ น่าน ตาก อุตรดิตถ์ พิษณุโลก เพชรบูรณ์ กำแพงเพชร และอุทัยธานี สอง พื้นที่เสี่ยงต่อการเกิดไฟป่าปานกลาง จำนวน สอง จังหวัด ได้แก่ จังหวัดสุโขทัย และจังหวัดนครสวรรค์ สาม พื้นที่เสี่ยงต่อการเกิดไฟป่าต่ำ จำนวน หนึ่ง จังหวัด ได้แก่ จังหวัดพิจิตร เมื่อวันที่ สามสิบ ตุลาคมที่ผ่านมา กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โดยกรมควบคุมมลพิษ จัดการประชุมหารือเพื่อพิจารณา ร่างแผนงานป้องกันและแก้ไขปัญหาฝุ่นละออง จากไฟป่า และการเผาในที่โล่ง ในพื้นที่ภาคเหนือ ปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ ขึ้น โดยมีการจัดตั้งศูนย์อำนวยการป้องกัน และแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควัน โดยแบ่งการจัดตั้งเป็น สาม ระดับอย่างนี้ หนึ่ง ศูนย์อำนวยการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควันระดับชาติ โดยมีกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม รับผิดชอบ สอง ศูนย์อำนวยการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควัน ระดับภาค โดยมีกองทัพภาคที่ สาม รับผิดชอบ สาม ศูนย์อำนวยการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควัน ระดับจังหวัด โดยมีจังหวัดในพื้นที่ สิบเจ็ด จังหวัดรับผิดชอบ ทั้งนี้ องค์ประกอบของโครงสร้างกลไก การจัดการความเสี่ยง จากสาธารณภัยด้านไฟป่า หมอกควัน และฝุ่นละออง ศูนย์อำนวยการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควันระดับภาค และกองบัญชาการควบคุมสถานการณ์ไฟป่าและหมอกควันภาคเหนือ กองทัพภาคที่ สาม ประกอบด้วย ผู้แทนหน่วยงานในกระทรวงต่างๆ รายละเอียดตามภาพฉาย โครงสร้างกลไกการจัดการความเสี่ยง จากสาธารณภัยด้านไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละออง ศูนย์อำนวยการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควันระดับภาค กองบัญชาการควบคุมสถานการณ์ไฟป่าและหมอกควันภาคเหนือกองทัพภาคที่ สาม ศูนย์อำนวยการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควันระดับภาค โดยมีกองทัพภาคที่ สาม รับผิดชอบ กองบัญชาการควบคุมสถานการณ์ไฟป่าและหมอกควันภาคเหนือ กองทัพภาคที่ สาม ส่วนหน้า โดยพลโทอภิเชษฐ์ซื่อสัตย์ แม่ทัพภาคที่ สาม และพลตรีธนัทพล โกไซเสวี รองแม่ทัพภาคที่ สาม มีอำนาจหน้าที่ในการอำนวยการและบูรณาการ การป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควัน และดับไฟป่า รวมถึงการเฝ้าระวังติดตามสถานการณ์และการสนับสนุนการประชาสัมพันธ์ และสร้างการรับรู้ทางภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคประชาชน โดยเริ่มดำเนินการตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบสาม ถึงวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยสิบสี่ ทั้งนี้ กองบัญชาการควบคุมสถานการณ์ไฟป่าและหมอกควันกองทัพภาคที่ สาม ส่วนหน้า มีที่ตั้งอยู่ณสโมสรยอดทัพบันเทิง กองพลทหารราบที่ เจ็ด ตำบลดอนแก้ว อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ มีช่องทางการติดต่อสื่อสารดังนี้ นี้กองบัญชาการควบคุมสถานการณ์ไฟป่าและหมอกควันภาคเหนือกองทัพภาคที่ สาม ส่วนหน้า ประจำปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ ขอจบการชี้แจงครับ